มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อดีตครูดวงเฮงถูกหวย 6 ล้าน เตรียมเทราดยางซอยเข้าบ้าน ยกมือสาบานเลิกซื้อลอตเตอรี่ วันที่ 1 เมษายน 2566 ผู้สื่อข่าวจังหวัดยโสธรรายงานว่าได้มีอดีตครูโรงเรียนเทศบาล1สุขวิทยากร เมืองยโสธร ซึ่งมีบ้านพักอยู่ในเขตเทศบาลเมืองยโสธรถูกรางวัลที่ 1 นะคะ จึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบก่อนเดินทางไปที่บ้านของอดีตคุณครูดังกล่าว ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรค่ะ ทราบชื่อก็คือนายพิทักษ์ชัยจันทบาลอายุ 63 ปี โดยบอกว่าได้ซื้อลอตเตอรี่มาจากตลาดใหม่เขตเทศบาลเมืองยโสธรค่ะ บอกว่าตนเองจะซื้องวดละ 10 ใบ ส่วนเลขที่ซื้อหลักๆจะซื้อเลขที่บ้านหนองหมื่นฐาน อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นบ้านเก่าของตนเอง ส่วนลอตเตอรี่ใบที่ถูกนั้น เป็นลอตเตอรี่หมายเลข 087907 งวดวันที่ 1 เมษายน 2566 จำนวน 1 ใบ ได้รับเงินรางวัล 6 ล้านบาท สำหรับตนมีภรรยาคู่ทุกข์คู่ยาก เป็นครูบ้านน้ำคำน้อย ตำบลน้ำคำใหญ่ อำเภอเมืองยโสธร ปัจจุบันยังไม่เกษียณ ส่วนเงินที่ได้ตนเองจะราดยางถนนเข้าซอยหมู่บ้าน และจะซื้อรถคันใหม่ 1 คัน จากนั้นก็จะทำบุญใหญ่ให้ผู้ล่วงลับ หลังจากนี้ตนเองสาบานว่าจะเลิกซื้อลอตเตอรี่อย่างเด็ดขาด เพราะว่าตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่ายังมีชาวตำบลน้ำคำใหญ่ อำเภอเมืองยโสธรถูกลอตเตอรี่อีก 1 ใบนะคะ รับเงินรางวัล 6 ล้านบาทเช่นเดียวกัน โดยทราบจากตำรวจสภ.เมืองยโสธรว่าชาวบ้านคนที่ถูกรางวัลที่ 1 นั้น เดินทางมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้หลังจากที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ